ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Trading Legend รวยรวยรวยวันนี้ก็จะเป็นไกด์ให้กับมือใหม่นะครับผมเกี่ยวกับ quest ประจำวันหรือกิจวัตรนั่นเองนะซึ่งเอ่อหลายคนเนี่ยเห็นชื่อคลิปแล้วเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเออทำไมต้องมาทำคลิปแนะนำขนาดนี้เพราะว่ามันสุดท้ายมันก็แค่ทำ quest ประจำวันแล้วก็เก็บค่า Active ให้ถึงหนึ่งร้อยใช่ไหมซึ่งอ่าวันนี้ผมก็จะ มาแนะนำนะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรเยอะกว่านั้นนะครับผมหมายถึงว่า quest ประจำวันเนี่ยเอ่อไอ้พวกเนี้ยรวมกันแล้วเนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยแล้วแหละแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะทำแค่ว่าให้ถึงหนึ่งร้อยแล้วก็พักไปเลยนะครับผมซึ่งผมวันนี้ผมก็จะมาลง detail ว่าเออทำไม quest แต่ละอันเนี่ยมันถึงควรจะทำหรือว่าอัน quest อันไหนไม่ค่อยน่าสนใจหรือเรามาแชร์เทคนิคกันว่าเราจะทำ quest พวกนี้ให้ผ่านโดยง่ายได้อย่างไรนะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่ง quest แรกเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วก็คือ login เกมนะเราก็จะได้สิบก้อนทองอันนี้ผ่านนะครับผมแล้วก็ คลิกธนาคารยี่สิบครั้งอันนี้ก็โอเคมันทำง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็จะได้บัตรนาทีมาซึ่งไอ้บัตรนาทีเนี่ยมันเขาเรียกผมเรียกว่าบัตรด่วนแล้วกันต่อมาเป็นเจรจาในด่านสำเร็จอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าผู้เล่นมือใหม่หลายคนเนี่ย เอ่อติดปัญหาที่ว่าผู้ติดตามเนี่ยค่าขยันน้อยกว่าบอสของด่านนะครับผมซึ่งวิธีแก้เนี่ยก็คือให้คุณกดเจรจานะครับผมมันจะมีทางเลือกให้คุณอยู่สองทางก็คือใช้อีแปะเชียร์หรือใช้ไอเทมเชียร์ตรงนี้นะครับผมในข้างล่างถ้าเกิดว่าคุณใช้อีแปะเชียร์เนี่ยมันก็จะเพิ่มค่าขยันให้คุณเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะในการเจรจาครั้งนี้เท่านั้นนะครับผมอ่ะแล้วก็สามารถกดเพิ่มไปได้เรื่อยๆโดยใช้อีแปะเนี่ยแต่ว่ามันก็ใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับหรือว่าคุณจะใช้ไอเทมที่มันเป็นเหมือนเนื้อหมูอ่ะนะครับผมเนื้อสเต็กเนี่ยมันก็จะเพิ่มค่าขยันให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดว่าค่าขยันคุณเยอะกว่าบอสแล้วเนี่ยแล้วคุณกดเนี่ยมันจะขึ้นมาบอกเลยว่าค่าขยันของคุณเนี่ยสูงกว่าหัวหน้าแล้วคุณเจรจาได้เลยผมแนะนำให้ทำทุกวันนะไอเจรจาด่านเนี่ยเพราะว่ามันจะได้อ่ายันชื่อเสียงนะครับผมซึ่งอันเนี้ยชื่อเสียงสำคัญนะเอ่อเรียกภรรยาห้าครั้งอันนี้สำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าคุณอาจจะมองว่าไอเทมชิ้นเนี้ย มันเป็นไอเทมธรรมดาธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าผมจะบอกว่าไอเทมค่าสนิทเนี่ยมันเป็นของดีนะครับผมของดีเลยแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับเนี่ยเก็บเอาไว้แล้วก็คุณอาจจะเอาไปสู้ในกิจกรรมไต่ค่าสนิทหรืออะไรก็ได้นะเออไอหวีเนี่ยมันของดีเลยนะครับผมอย่าอย่ามองข้ามมันนะเอออันเนี้ยดีจริงๆนะครับผมต่อมาเลี้ยงบุตรหนึ่งร้อยครั้ง อันนี้ก็น่าจะเลี้ยงเอ่อเขาเรียกไงเลี้ยงบุตรกันทุกคนอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องของอีแปะไม่พอนะในการเลี้ยงดูบุตรเนี่ยอย่างของผมเนี่ยผมเลี้ยงครั้งละ หนึ่งจุดสองเก้า บี เอ็น ก็คือเลี้ยงครั้งละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบ ล้านอีแปะนะครับผมเนี่ย บี เอ็น นะซึ่งมันก็จะมีวิธีอยู่ก็คือคุณมันจะมีอะไรซ้ายสุดกับขวาสุดใช่ไหมเออไอซ้ายสุดเนี่ยมันจะใช้อีแปะน้อยถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยอีแปะเราเนี่ยไม่ค่อยพอนะครับผมคุณเลี้ยงบุตรด้วยอ่า เขาเรียกไงนะระดับขั้นที่ ต่ำที่สุดก่อนก็ได้นะครับขอขอแค่คนเดียวก็พอนะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เอ่อใน starter เริ่มต้นเนี่ยเลี้ยงดูบุตรเนี่ยมันตันอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับไม่แน่ใจนะประมาณสองร้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการเลี้ยงดูบุตรแล้วก็ ตัวไอเทม ก็โอเคนะครับผมยาพลังสดใสอาจจะ คุณอาจจะไม่ได้ใช้ในช่วงแรกแต่ว่าช่วงหลังๆคุณอาจจะได้ใช้ในการไต่ ค่าขยันบุตรอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคต่อมาชนะผู้ติดตาม ในผู้ติดตามสี่สิบคนอันนี้งงใช่ไหมอันนี้ก็คือชนะผู้ติดตามในศึกการค้านะครับผมนี่ศึกการค้าสี่สิบคนซึ่งเอ่อมือใหม่เนี่ย อาจจะลงอาจจะยังไม่มีสิบคูณสาม นะครับผมเนี่ยมันแปลว่าคุณจะลงได้ทั้งหมด เก้าครั้งอ่าผู้ติดตามหนึ่งคนคุณจะลงได้เก้าครั้งต่อหนึ่งวันอ่าวิธีก็คือ ตัวเกมเนี่ยนะครับผมมันมีวิธีการเชียร์อยู่สมมติอันนี้ผม กดออกสู้ให้ดู นะครับคุณก็สามารถใช้อีแปะเชียร์ได้ นะเนี่ยใช้อีแปะเชียร์ได้แต่ผมเข้าใจนะว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะอีแปะไม่เยอะมากพอที่จะมากดเชียร์อะไรอย่างนี้ นะครับผมแต่ว่ามันก็มีวิธีอยู่ก็คือ เอ่อตัวเกมเนี่ยจริงๆแล้วผมเข้าใจเลยนะว่าตัวเกมเนี่ยไม่ได้ใจร้ายกับคุณนะเพราะว่าอ่าค่าขยันของตัวตัวรองของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเค มั้งเออมันก็จะให้คนที่มาเจอกับเราเนี่ยค่าขยันประมาณแค่หนึ่งล้านหรืออะไรพวกเนี้ยนะผมนิดๆหน่อยๆซึ่งผมคิดว่าตัวของเราเนี่ยสามารถสู้ได้แล้วก็การที่จะชนะสี่สิบครั้งในหนึ่งวันเนี่ย เอ่อในหนึ่งรอบเนี่ยผมอยากให้คุณ make sure ว่าคุณจะสามารถชนะผู้ติดตามเขาได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนในแต่ละรอบนะผมถ้าห้าคนได้ทุกรอบเนี่ยถือว่าดีเลยนะหรือว่าเยอะกว่านั้นก็โอเคนะครับผมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่า คุณรู้สึกว่าอีแปะ ไม่พอนะครับผมเชียร์ไม่พอสู้ไม่พอหรือว่าวันนั้นทำ quest นี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็พยายามค่อยๆอัพผู้ติดตามขึ้นมาก็ได้แต่ว่าผมอยากให้ทำได้นะครับผมอยากให้ทำได้เพราะว่ามันได้ก้อนทองสิบ สิบก้อนเนี่ยนะครับผมก้อนทองสิบก้อนนี่ก็อาจจะดูน้อยแต่ว่าพอ สิบวันก็หนึ่งร้อยแล้วอ่ะเห็นไหมต่อมาท่องเที่ยวสิบครั้งอันนี้ยังไงผมแนะนำว่ายังไงคุณก็ต้องกดท่องเที่ยวนะครับผมไม่ควรพลาดนะครับ quest นี้ควรทำอยู่แล้วนะผมท่องเที่ยวเนี่ยมันได้ค่าชื่อเสียงนะผมชื่อเสียงหลังๆเนี่ยหายากนะครับผมเดี๋ยวผมจะกด อ่าให้ดูอีกรอบหนึ่งชื่อเสียงของผมเนี่ยตอนนี้ผมเลเวลสามสิบสามแล้วผมผมต้องใช้ค่าชื่อเสียง สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วผมท่องเที่ยวได้ครั้งละยี่สิบ เออผมก็ต้องแบบโอ้โหท่องเที่ยวเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เออ ยังไงเราก็ต้องท่องเที่ยวอยู่แล้วไอ้บัตรนาทีเนี่ยเป็นเหมือนของแถมนะครับผมก็อันนี้ก็ทำได้เลยนะอ่าแรกๆอาจจะดูหงุดหงิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องแบบกดทีละครั้งใช่ไหมเพื่อไปสุ่มเหตุการณ์อะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าอดทนหน่อยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าขั้นไหนนะถึงจะสามารถท่องเที่ยวทั้งหมดได้ผมลืมไปแล้วแต่ว่า เอ่อเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะกดท่องเที่ยวสิบครั้งได้นะครับผมโอเคก็ ทนนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่าแน่นอนนะเพราะว่าท่องเที่ยวเยอะกว่าคนอื่นเนี่ยมันมีใช้ไปกว่าครึ่งเลยนะครับ ถูกใจผู้อื่นหนึ่งครั้งอันนี้ไม่ยากนะครับผมก็คุณอาจจะ ลองไปทักใน ในแชท อ่าเขาเรียกแชทโลกอะไรของในเซิร์ฟของคุณนะว่าเออแลกไลค์นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีขาประจำ นะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็จะบอกเลยว่าผมมีขาประจำอยู่นะครับผมอย่างคนเนี้ย นะครับผมนี่เขาคือขาประจำผมเลยคือผมไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยแต่ว่าเขามากดไลค์ผมแบบบ่อยมากนะผมนี่ เนี่ย คุณดูอันนี้ก็ขาประจำผมนะครับผมเนี่ย <laughs> เห็นไหมเนี่ยคุณดูดิผมจะมีขาประจำอยู่นะครับผมก็ ลองหาขาประจำดูนะก็คือเขามากดไลค์เราเราก็ไปกดไลค์เขาอะไรเงี้ยเออก็ ก็ไม่ยากนะครับผมกดไลค์เนี่ยแล้วอีกอย่างกดไลค์มันฟรีด้วยไงนะก็กดเถอะนะครับผมอ่าไปลองไปกดกดไลค์ดูนะแล้วก็เราก็จะได้ก้อนทองมาสิบก้อนเห็นไหมเออเขาเรียกว่ากดไลค์ปุ๊บได้ทอง <laughs> นะโอเคทีนี้ เอ่อต่อมานะครับผมก่อสร้างในสมาคมอันนี้ควรทำแล้วก็ควรหาสมาคมอยู่สมาคมอยู่นะเพราะว่า เออเกมนี้เนี่ย มันเน้นเรื่องของสมาคมหนักมากๆนะครับผมหนักจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาสมาคมอยู่แล้วก็ก่อสร้างสี่ครั้งเนี่ยมันไม่ยากนะครับนี่ก่อสร้างขั้นต้นนะมันก็จะมี limit ต่อวันเนี่ยคือสี่ สี่ครั้งพอดี นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นก่อสร้างขั้นต้นเนี่ย กดหนึ่งครั้งมันจะ cooldown ประมาณสิบนาที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อดทนนิดนึงนะแต่ว่า item ที่ได้มาเนี่ย มันดีนะครับมันดีก็คือไอ้ยันเนี่ยแหละเห็นไหมมันได้มันให้ตั้งสองใบเนี่ยเห็นไหมสองใบนี่ก็คือยี่สิบแต้มยี่สิบแต้มอย่ามองว่าน้อยนะครับผมจริงๆมันเยอะ <laughs> นะครับผมเนี่ยเออหลังๆคนที่เขาเล่นชิงเหมืองเกลือกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็แลกยันชื่อเสียงนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับผมเพราะว่า มันก็ช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลาแล้วก็เพิ่มขั้นฐานะได้เยอะด้วยเอ่อขั้นฐานะเนี่ยมันสำคัญยังไงอย่างน้อยๆเลยนะ มัน มันทำมันเกี่ยวกับหาคู่ค้าด้วยนะครับผมมันมีผลเกี่ยวกับการหาคู่ค้าแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาอยากจะเร่งเร่งขั้นฐานะเนี่ยเร่งเลเวลเนี่ยค่าชื่อเสียงเนี่ยก็จำเป็นนะครับผมอ่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไปได้ไว นะโอเค ต่อมานะครับผม คารวะหนึ่งครั้งจริงๆแล้วเนี่ยผมจะแนะนำว่าก่อนคารวะนะให้ไปไหว้เทพเจ้าก่อน นะครับผมสำหรับคนที่ปลดล็อกฟีเจอร์เทพเจ้าแล้วเนี่ย แนะนำเลยนะครับครั้งแรกของวันที่คุณเปิดเกมเข้ามาผมอยากให้คุณเข้ามาที่ศาลเจ้าครับแล้วก็กดกราบไหว้ นะเพราะว่า การไหว้เทพเจ้าพวกนี้มันจะมี option เสริมให้คุณนะครับผมนี่มาดูกันนะ มันจะมีทั้งหมดอ่าสี่อันนะครับผม อันที่ดีที่สุดก็คืออันบนนี่ครับเทพโชคลาภจุติ ซึ่งการที่คุณได้อันเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่าคุณจะสามารถได้ก้อนทองสามสิบเพิ่มมาอีกสามสิบก้อนนะครับในการคารวะอันดับ เออสามสิบก้อนสามครั้งมันคือเก้าสิบทองนะครับผมเก้าสิบทองอันนี้อย่างคุ้มเลยนะ <laughs> อย่างคุ้มเลยเพิ่มมาเก้าสิบทองอันนี้คุ้มมากแล้วก็มันก็จะมีแบบบุพเพสันนิวาสนะครับก็เรียกภรรยามาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับพรหมยี่สิบอ่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้พรหมลิขิตห้าเท่า ห้าเท่าเลยนะสูงสุดสามครั้ง เออ ห้าเท่านี่คือเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ หากชนะศึกการค้ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหรียญการค้าสามเท่าสูงสุดสามครั้งเหรียญการค้าสามเท่า ก็ดีอีกนะครับเพราะว่ามันมันได้อ่าเหรียญเนี่ยมันเอาไปแลกของได้นะครับผมเออผมก็ชอบมากเลยนะแล้วก็อ่าเซียนชี้ทางอันนี้ผมเฉยๆนะเพราะว่ามันมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี สิบเท่าสูงสุดแปดครั้ง อ่าหลังๆเนี่ยผมอาจจะเฉยๆกับ อี เอ็กซ์ พี บุตรแล้วแต่ว่า อ่าผู้เล่นมือใหม่อาจจะสนใจนะครับผมในส่วนนี้เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยแรกๆเนี่ยมันใช้เยอะนะแล้วก็หายากสำหรับมือใหม่แต่ว่าพอมันเป็นแบบหลังๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีผู้ติดตามมาให้อัพเนี่ย <laughs> คุณดู <laughs> นะครับผม สี่ร้อยหกสิบ เอ็ม ดองไว้อยู่นะครับผมยังไม่ได้ใช้ นะโอเคก็ แนะนำครับไป เอ่อไหว้เทพเจ้าก่อนนะแล้วค่อยมาคารวะซึ่งไอ้คารวะมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับก็แค่มาที่ชานเมืองนะแล้วก็มาที่อันดับ นะครับผมแรกๆก็อาจจะรำคาญนิดนึงเพราะคุณต้องมากดทุกอันแล้วค่อยกดคารวะใช่ไหมแต่พอเล่นมาระดับหนึ่งปุ๊บมันจะมีคำว่าคารวะทั้งหมดนะผมกดทีเดียวเขาเรียกไงเซฮายทุกคนนะครับผมต่อมานะครับแลกไอเทม ร้านขึ้นบ้านใหม่หนึ่งครั้งอ่ะแลกไอเทมร้านขึ้นบ้านใหม่ก็คือตรงนี้นะครับคุณมาที่โยกย้ายนะแล้วก็มาที่ร้านแลกเปลี่ยน นะครับผมคุณก็จะสามารถแลกไอ้พวกนี้ได้นะถ้ามือใหม่ก็แลกบัตรยั่วไปก่อนก็ได้นะครับผมถูกๆนะบัตรยั่วยวนอะไรพวกนี้หรือว่าหมูหวานนะแลกหมูหวานไปก็ได้เอาไปผ่านด่านมันก็จะได้หนังสือมาหนังสือคนไข้เนี่ยก็โอเค นะครับผมไม่ได้แย่เลย อันนี้ร่วมงานเลี้ยงหนึ่งครั้งอันนี้ผมคิดว่าถ้าผ่านได้ก็ผ่านไปก่อนนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เอ่อการร่วมงานเลี้ยงหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้ทองหนึ่งร้อยถูกไหมทีนี้เนี่ย เอ่อไอเทมที่เราได้รับกลับมาเนี่ยมันจะเป็นแต้มโด่งดังกับเอ่อจดหมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อมันอาจจะยังไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อันนี้ข้ามได้นะครับผมข้ามได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะร่วมงานเลี้ยงจริงๆผมอยากให้คุณมาเช็ค quest ตรงนี้ก่อน นะครับผมเนี่ยพวก quest มันจะมี quest แบบว่านักกวีหญิงหรือ quest อะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็นของตัวละครนะครับผมเนี่ยสมมติอันนี้มันมีสามวัน นะครับ เอ่อผมอยากให้คุณมารอวันสุดท้ายเลยนะครับผมแล้วค่อยไปร่วมงานเลี้ยงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยร่วมงานเลี้ยงแปดครั้งเขาเรียกไงนะคือคุณไม่ต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นนะครับผมถ้ามันมีสามวันคุณมาทำวันสุดท้ายได้เหมือนกันอย่างเช่นว่าจ้างกิจการไอ้กิจการจ้างพนักงานหนึ่งร้อยคนอย่างเงี้ย นะครับผมแล้ววันที่สามอ่ะมันมีให้จ้างอีกสามอีกสามร้อยคนนะวันที่หนึ่งร้อยคนวันที่สอง สองร้อยคนเนี่ยวันที่สาม สามร้อยคนใช่ไหมคุณมาจ้างสามร้อยคนวันสุดท้ายเนี่ย วันที่หนึ่งกับวันที่สองคุณก็ได้ไอเทมนะครับผมเช่นกันนะโอเคตรวจคนไข้สิบคนอันนี้มือใหม่อาจจะยังไม่ได้ปลดล็อกฟีเจอร์นี้เพราะว่ามันต้องเล่นไปถึงระดับหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้ก็ตรวจคนไข้เนี่ยมันก็คือตรงนี้ครับกิจการแล้วก็มาที่ โรงหมอนะมันจะมีคำว่ายาอยู่กดเข้ามานะครับผมเออ ก็ เหมือนเดิมเลยมันแรกๆมันอาจจะดูยุ่งยากหน่อยเพราะคุณต้องมากดเนี่ยกดแบบรัวๆเลยนะครับเพื่อให้แบบว่าคนไข้มันมาใช่ไหมแต่ว่าก็อดทนหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันได้ของด้วยนะมันจะมี quest แบบเนี้ย เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอคนไข้เนี่ยเออมันจะส่ง quest มาคนไข้ที่เป็นขาดสารอาหารถ้าเกิดว่าเรารักษาครบเนี่ยเราก็จะได้เศษไอ้พวกเนี้ยไอ้เศษพวกเนี้ยมันก็เอาไว้แลกผู้ติดตามนั่นแหละนะครับผมเออมันก็ดีแล้วก็มันบวกไอ้นี่ด้วยกิจการเห็นไหมมันบวกค่าขยันให้กับกิจการต่างๆด้วย นะครับผมเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะเออสามารถไปรับชมการคำนวณได้นะครับ <laughs> ขายอีกแล้ว อี พี สิบห้านะจ๊ะเออก็ แล้วก็ไอเทมที่ได้มาเนี่ยก็ดีอีกแล้วเพราะมันเป็นยันชื่อเสียงนะครับ ต่อมารับสมัครพนักงานสิบคนอันนี้เอาเอาแบบประหยัดที่สุดเลยนะก็คือ ลงหมอนะครับผมคุณรับสมัครเลยสิบคนเนี่ยผมกดลงหมอปุ๊บ เห็นไหม เออนี่รับสมัครพนักงานเห็นไหมผ่านแล้วนะครับผมแล้วก็ไอเทมดูดีนะครับผมนี่ภาพกิจการนะครับได้ใช้แน่นอนได้ใช้จริงๆนะแม้ว่าจะได้มาแค่ใบเดียวแต่ อย่างน้อยๆมันก็ได้ นะครับผมอ่าผู้ติดตามมีเลเวลห้าอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็ทำไปเลยครับถ้าทำทำได้นะแต่ว่าตอนเนี้ยผมตันแล้วเออผมตันแล้วผมก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ปลดล็อก อะไรนะขั้น ของผู้ติดตามแล้วแล้วก็ผมก็จะไม่ได้ไม่ได้มีผู้ติดตามคนใหม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ย quest นี้ผมข้ามนะครับแล้วก็ไอเทมที่ได้รับมามันเป็นลูกคิดเพราะฉะนั้นเนี่ย เฉยๆนะครับลูกคิดหาได้อยู่แล้วช่างมันนะครับผมต่อให้จะผ่านไปกี่เดือนกี่ปีเนี่ยก็ เออผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกระทบอะไรกับผมขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นข้ามนะครับผมแต่ว่าถ้าทำได้ก็ดีนะครับได้ลูกคิดมาเพิ่มแล้วก็มาอัพ อะไรค่าขยันของผู้ผู้ติดตามที่ส่งไปนะครับผมมันเพิ่มค่าขยันได้ถ้าทำได้ก็ดีอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาเรียกผู้ติดตามตันแล้วนะอ่ะมันก็มีวิธีอยู่อย่างเช่นว่า สมมุติว่าผมแลก ผู้ติดตามมาหนึ่งคน นะครับผมผมก็ยังไม่อัพอะไรเงี้ยผมก็ค่อยๆอัพสมมติอันนี้ผมปลดล็อกใช่ไหมเออเนี่ยสมมติผมทะลวงไปจากสามร้อยเป็นห้า สามร้อยห้าสิบเงี้ยผมก็อัพวันละห้า นะครับผมก็อยู่ได้ไปสิบวันเลยนะ เออนะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่เป็นเทคนิคนะเออแต่อันนี้คือผมข้ามไปก่อนนะครับผมไม่เป็นไร อันนี้สุดเอ่อจะบอกว่าอันนี้สำคัญนะครับผมต้องทำควรทำทุกวันนะครับผมปรับปรุงเทพอสุรีห้าครั้ง นะอันเนี้ยเพราะมันได้ผลไม้อสุรีได้สองอันเลยนะครับผมสองอันเลยนะอ่าวิธีทำนะครับผมคุณใช้อีแปะก็ได้นะเออสมมุติว่าผมมาที่เทพอสุรีนะครับผมมันบอกให้ปรับปรุงห้าครั้งนะก็กดเนี่ยครับผมเนี่ยไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้หินเอ้ยไม่ต้องใช้ผลไม้ฝึกนะคุณปรับปรุงเล่นไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับไปเลยนะครับผมมันก็ผ่านแล้ว นะควรทำทุกวันนะครับผมอันนี้ ย้ำเลยทำทุกวันสำคัญมากๆ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นค่าแต่เชื่อผมเถอะคุณทำไปเลยนะเก็บไว้เยอะๆคุณจะเห็นค่ามันภายหลังแน่นอนไอ้ผลเนี่ย นะครับผมคุณแล้วคุณถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าไอ้สอง สองเม็ดเนี่ย แม่งโคตรดี <laughs> โอ้สองเม็ดสิบวันยี่สิบแล้วนะ ได้เดือนเดือนหนึ่งก็หกสิบเม็ดแล้วนะเออผลไม้หกสิบเม็ดไม่น้อยนะ ต่อมาครับผมอัพ skill เนี่ยอันเนี้ยอันนี้อัพ skill ของภรรยาห้าครั้งเหมือนกันเลยนะครับผมก็ มาที่ภรรยานะ นะแล้วก็ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยคุณกดเล่นไปเลยก็ได้อ่าสมมุติว่าคุณอัพ
ข้ายินดีทิ้งทุกอย่าง ขอเพียงได้อยู่ข้างๆท่าน
อัพมาแล้วนะแต่จริงๆมันเนี่ยต่อให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมคุณกดเล่นไปเลยครับห้าครั้งมันอีแปะมันใช้ไม่เยอะหรอกนะสละอีแปะนิดนึงนะเออเพื่อ item นะครับผม item นี้ก็ดีนะครับผมเอาไว้ไต่อันดับค่าเสน่ห์ เนี่ยแม้จะได้มาอันเดียวแต่ผมใช้คำเดียวกับไอหวีไม้นี่เลยนะผมภายหลังถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะไต่อันดับเนี่ยคุณจะเห็นค่ามันนะครับผม เออแล้วก็ ให้ของภรรยาสองครั้งอันนี้แล้วแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ว่าถ้าทำได้ก็ดีนะครับผมหินอธิษฐานเนี่ยมันก็เอาไว้อัพ ตอนไต่อันดับค่าขยัน นะซึ่งคุณอาจจะให้ของแบบง่ายๆก็ได้นะครับผมเออให้สักแบบชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมันไม่ต้องให้ก็ได้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ไอหินเอ่อหินอันเนี้ยมันแลกได้นะผมมันได้หาได้จากที่นี่ครับนี่ยกย้ายนะแล้วก็ มาร้านแลกเปลี่ยนเนี่ย นะครับผมเนี่ยคุณสามารถเนี่ยถ้าหลังๆเนี่ยคุณสามารถหาได้วันละสิบเม็ดเลยเนี่ยเห็นไหม กดไปเลยนะครับผมเนี่ย สบายสบายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เออไม่ต้องก็ได้นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับอันนี้ทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า อ่าบุตรแต่งงานหนึ่งครั้งเนี่ยผมเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเก็บบุตรเอาไว้แต่งงานนะครับผมทำ quest พวกนี้แหละเนี่ยอย่าง quest เนี้ยมันจะมี อ่าวันที่สามนี่บุตรแต่งงานสิบครั้ง นะครับผมซึ่งสิบครั้งมันเยอะมาก <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมาเอามาทำวันที่สามทีเดียวดีกว่านะครับผมสำหรับคนที่แบบว่า มีแผนว่าอยากได้ตัวละครตัวนี้อยากได้ชุดผู้ติดตามอยากได้นู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ย นะครับผมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ติดเขาเรียกไงถ้าบุตรอ่าบุตรมันเต็มนะครับบุตรมันเต็มได้อ่าบุตรเขา stack ได้อยู่ที่ยี่สิบคน นะเออก็ถ้าแต่งได้ก็แต่งไปนะครับผมไอ้บัตรตำรานี้ก็โอเคนะครับผมห้า ห้าอันแต่ว่ามันสุ่มไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะได้แบบว่า อย่างละอันสองอันอะไรเงี้ยก็นิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดว่า เออทำได้ก็ดีนะครับผมเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยผมเว้นสาม quest นี้ผมก็ได้ร้อยแล้วมั้งเนี่ย เออปุ๊บนี่กดตึ๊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 ด นะครับผมรับไปเลยทีเดียว นี่ เนี่ย item ที่ได้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะครับโอ้นี่หนึ่งร้อยพอดีอ่าถ้าตัดสมมุติว่าตัดงานเลี้ยงไปสมมุติเราไม่ได้เข้างานเลี้ยงใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวนะเนี่ยสมมุติเราไม่ได้ร่วมงานเลี้ยงอ่ะเราก็มาให้ของภรรยาก็ได้นะครับผมเนี่ยภรรยาเนี่ยให้รางวัลภรรยาเนี่ยมันก็รวมเขาเรียกรวมทั้งหมดเลยนะครับผมอาจจะเป็นเนี่ย
แม้นระยะทางจะไกลเพียงใด
อาจจะเป็นหวีหนึ่งอันนะแล้วก็จะเป็นเนี่ยไอแป้งพับหนึ่งอันก็ได้เห็นไหมมันก็นับนะนี่
ก็ไม่อาจขัดขวางความรักของเราได้
เห็นไหมครับมันก็นับเหมือนกัน นะโอเคแล้วก็ item ประจำวันเนี่ยมันก็จะได้ตั๋วสุ่มกาชามานะเราก็ได้วันละสาม สามใบนะครับผมก็สามวันก็ได้สุ่มกาชาสิบครั้งนะหนึ่ง multi แล้วกันใช้คำว่าหนึ่ง multi นะครับผมเออนี่ยังไม่รวมกับลุยลุยด่านสำเร็จอีกนะ อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับมือใหม่นะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะแต่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ